เอาล่ะครับผมทุกคนสวัสดีครับอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map เจ้าบิลลี่นะครับทุกคน Billy Daycare นะครับก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยฟีบโอ้โหเปิดมาถึงปุ๊บเรางงเลยนะครับมองซ้ายมองขวางงเลยจริงๆฟีบมีถือแท็บเล็ตมาด้วยแล้วก็โบกมือด้วยโบกมือทำไมล่ะครับเนี่ยมีอะไรล่ะเนี่ย โอเคเหมือนจะให้เราตามไปนะครับทุกคนตามไปกันเลยฟืบโอ้โหดูห้องนี้สิทุกคนเต็มไปด้วยของเล่นนะครับมีของเล่นเต็มไปหมดเลยนะครับมีโต๊ะมีกระดาษด้วยนะครับสงสัยจะวาดรูประบายสีกันนะครับทุกคนฟืบ checkpoint แล้วล่ะทุกคนข้ามลูกอมนี้กันไปเลยฟืบช้าๆหน่อยนะครับช้าๆหน่อยนะครับฟืบฟืบฟืบโอเคขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับไปตามท่อกันเลยดีกว่าฟึ้งเรียบร้อยละเราเข้าท่อมาได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นอักษรตัว C ตัว A ตัว B ตัว C B C A และ B แล้วก็ A อีกทีนึงแล้วก็ C นะครับฟืบฟืบกระโดดจึงจึงเราจะล่วงไหมเนี่ยพังเลยตึงแล้วเราก็ไปกดตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับฟืบเจอเพื่อนด้วยล่ะสวัสดีครับเพื่อนยูฮูเล่นแบบนี้สนุกไหมเพื่อนฟืบเราไปเลยดีกว่า ฟีบฉันไม่สนุกกับแกหรอกนะเจ้าเด็กน้อยโอเคเพื่อนไม่สนุกกับเราโอ้แย่แล้วล่ะทุกคนเอาใหม่นะครับฟืบเรารีบใจร้อนเกินไปหน่อยนะฟืบกระโดดจึงจึงจึงใจเย็นๆจึงตรงนี้ล่ะโอ้ชืบที่เราโดนเมื่อกี้นั่นเองสวัสดีเพื่อนสวัสดีแกจะท้าเล่นอะไรกับเราอีกล่ะโอเคเพื่อนสวัสดีครับมีอะไรจะเล่นด้วยน่ะฟืบโอเควิ่งตามสีกันเลยนะครับทุกคนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ฟืบต้องรอจังหวะดีๆนะครับทุกคนฟืบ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 โอเคถึงที่หมายแล้วกระโดดจึงขึ้นไปข้างบนกันเลย ฟืบตรงนี้เป็นคุกกี้เหรอทุกคนไม่ใช่คุกกี้สิเป็นถาดสีนะครับทุกคนเรากระโดดเหยียบถาดสีกันไปเลยนะครับฟืบกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปยู โอเคทุกคนฟืบเรียบร้อยละทุกคนกระโดดไปเลยโอ้แย่แล้วล่ะทุกคน ฟืบกระโดดจึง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 ฮึบฮึบฮึบโดดบนสีนะครับทุกคนหลบคอยหลบอุ้ยโอ้โหเกือบโดนนะครับแท่งแท่งไม้นะครับทุกคนระวังแท่งไม้ดีๆนะครับฟืบใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟืบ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 โอเคทุกคนฟืบเรามาถึงแล้วล่ะทุกคนดึงดึงดึงเปิดประตูเข้าไปเลยฟืบตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ย กระโดดด้วยสูตรโอเคเราข้ามมาได้แล้วนะครับไม่ต้องวางกล่องไว้ตรงฝั่งนั้นนะครับทุกคน ฟืบแล้วเราก็ต่อตัวขึ้นไปเลยกระโดดจึง จึงขึ้นมาได้แล้วล่ะได้เวลาไปแล้วสิอย่างนี้นะ โอ้โหติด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 โอเคกระโดดอย่างนี้โอเคเข้าได้แล้วล่ะเจ้า baby Baby Daycare นะครับบิลลี่นะครับทุกคนเจ้าบิลลี่คอยวิ่งตามเราด้วยล่ะทุกคนชื่อวิ่งแบบใจเย็นๆหรอใจเย็นนะครับไหนเราขอวิ่งเล่นด้วยสักหน่อยซิไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายไปทางขวาหุ้ยวิ่งอยู่ดีก็วิ่งเร็วเฉยเลยโหมีเจ้าเป็ดเพนกวินด้วยนะครับนั่งมองเราเล่นเฉยเลยนะครับใจเย็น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 ไหนหลบไปทางซ้ายนี่ไปทางขวานี่โอเคสวยงามนะครับทุกคนไปเลยดีกว่าบ๊ายบายนะครับจู้ checkpoint แล้วล่ะ กระโดดจึงข้างล่างเป็นสีนะครับทุกคนอย่าหล่นลงไปเชียวล่ะทุกคนกระโดดเลยอู้เราหล่นลงมาแล้วล่ะทุกคนแล้วจะเริ่มต้นใหม่นะครับต้องกระโดดแบบใจเย็นๆกระโดดจึงจึงโดดมาตรงนี้ฟืบแล้วก็กระโดดขึ้นไปฟืบฟืบฟืบกระโดดจึงเรียบร้อยตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยทุกคนจะมีอะไรให้เราข้ามไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ฟืบตรงนี้เป็นลูกโป่ง ปิ้วปิ้วเด้งสองทีนะครับฟืบสองทีจึบกระโดดจึงจึงสองทีจึง จึงกระโดดสองทีจึงจึงเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าตรงนี้เป็นทางไม้หุบเข้าหุบออกนะครับทุกคนรอจังหวะกันเลยรอจังหวะกันเลยทุกคนฟืบใจเย็นๆนะครับปึ้งกระโดดผ่านแล้วขึ้นไปเลยจืบโอ้โหค่อยๆหุบซะด้วยสิเราจะทันไหมล่ะเนี่ยจะทันไหมล่ะเนี่ยโอเคทันด้วยตรงนี้เป็นกงจักรนะครับทุกคนฟืบกงจักรเหรอนี่ไงเราหนีได้เราหนีได้นะครับกงจักรเหรอฟืบโอเคเราผ่านมาได้อย่างงดงามเลยนะครับทุกคนง่ายๆ easy easy นะครับทุกคน ตรงนี้เขาจะเป็นกรรไกรสินะโอเคเรากระโดดเหยียบบนกรรไกรขึ้นมาบนอักษรตัว A แล้วกระโดดไปหาตัว C ฟืบตรงนี้เป็นเครื่องบินกระดาษนะครับทุกคนใครบังอาจมาพับไว้แถวนี้ล่ะเนี่ยไม่เท่เลยจริงๆฟืบเจ้าบิลลี่โอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยล่ะทุกคนโอ้โหดูสิน่ากลัวจริงๆเลยฟันเหยินซะด้วยสิทุกคนยูฮู โอเคทุกคนบูลลี่นะครับเราจะไม่บูลลี่นะเราขอโทษนะที่เราว่านายฟันเหยินน่ะไม่เป็นไรไอเด็กน้อยโอเคทุกคนเราขอโทษไปแล้วนะครับ ฟืบกระโดดจึงจึงจึงเรียบร้อย checkpoint กันเลยฟืบแล้วเราก็กระโดดไปข้างล่างกระโดดลงไปฟิวเอ้ยโอ้โหใจหายวูบเหมือนกันนะครับทุกคนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งเลขสองโอ้โหเรียงตามตัวเลขเหรอเนี่ยเลขสามเลขสี่นะครับแล้วก็เลขห้าฟืบค่อยๆเลาะไปนะครับ ฟืบเรียบร้อยละทุกคนตรงนี้เป็นอักษร A B C A B C D แล้วก็ E F แล้วก็ G O ไม่นะครับเราหล่นลงมาเราหล่นลงมาตรงตัว G เหรอนี่เอาใหม่นะครับทุกคนฟืบกระโดดจึงฟืบจึงตัว I เรียบร้อยฟืบมีทางให้เราไปอีกแล้วล่ะทุกคนฟืบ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 เรียบร้อยชืบมีตรงนี้จะหล่นลงมาไหมหล่นลงมาแล้วทุกคนฟืบแล้วเราก็ไปตามทางกันเลยจึ๊บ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 เร็วๆหน่อยสิเรารีบนะเพื่อนขอเร็วๆหน่อยนะครับเร็วๆหน่อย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 ฟืบเราต้องรออย่างใจเย็นนะครับฟืบแต่เรารีบนะสิเรารีบเหรอไอเด็กน้อยจะรีบไปไหนล่ะครับ รีบไปเข้าเส้นชัยน่ะโอเค กระโดดจึง ฟืบโอเคกระโดดฟืบตรงนี้ล่ะฟืบโอเค ผ่านมาได้แล้วนะครับท่องดินสอสีนะครับทุกคน ฟืบตรงนี้เป็นเราต้องกระโดดไปตรงสีขาวหรือเปล่า ฟืบสีขาวโอเคตรงนี้ล่ะสวยงามนะครับตรงนี้เป็นเลเซอร์เหรอหมุนได้เหรอได้เลยเราจะกระโดดข้ามอย่างงดงามเลยล่ะฟืบตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์อีกแล้วเฮ้ยชึบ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 เฮ้ยชึบโอเคเอาตัวรอดได้นะครับฟืบฟืบเรียบร้อยตรงนี้เป็นทางปิดอยู่นะครับเราต้องไปกดสวิตช์กันนะครับทุกคนสวัสดีเพื่อนเราขอกดสวิตช์ด้วยคนนะครับได้เลยกดสวิตช์เลยนะเจ้าเด็กโง่โอเคครับเรากดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับทุกคนฟืบแล้วเราก็ต้องเหยียบแท่งดินสอสีกระโดดขึ้นไปจึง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 เรียบร้อยขึ้นมาได้แล้วตรงนี้เป็นลูกโป่งเด้งสองทีนะครับดึงดึง ดึงดึงเรียบร้อยดึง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 เรียบร้อยดึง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 ฟิวดึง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 โอเคได้มาแล้วนะครับทุกคน ฟีบตรงนี้เป็นอะไรเลยเนี่ยเจ้า Billy Daycare มาดักเราเหรอได้เลยจัดไปไอ้น้องเอ้ยค่อยๆวิ่งนะครับใจเย็นๆน่ะเรารีบนะครับ แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคนวิ่งช้าซะขนาดนี้โอเคเราจะหยุดรอเจ้าละมาเลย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 ฮ่าตามเราไม่ทันหรอกฮ่า สมน้ำหน้าฟู่เราลงไปข้างล่างแล้วนะครับมีเจ้าเป็ดน้อยซะด้วยสิทุกคนดูเจ้าเป็ดนี้สิโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับทุกคนมีแม่เป็ดและลูกเป็ดนะครับชู่ลูกเป็ดขี้เหร่นะครับทุกคนชู่เหมือนในนิทานเลยนะครับฟืบตรงนี้เหมือนจะวิ่งไวนะครับทุกคนวิ่งไวกันเลยฟิวโอ้เรายังไม่ทันได้ตั้งหลักเลยเอาใหม่นะครับ ฟืบกระโดดจึงจึงมาเราตั้งหลักแล้วไปทางซ้ายฟืบฟืบฟืบโอเคฟืบโอเคโอเคกระโดดผ่านจืบไปเลยไปเลยใจเย็นๆใจเย็นๆตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ยฟืบฟืบโอ้โหต้องช้าๆนะครับเดี๋ยวร่วงได้นะครับฟืบโอเคไปกันเลยอุ้ยมีฉลามยักษ์ด้วยทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยฉลามยักษ์ตัวนี้น่ะฟืบโอเคเรากระโดดหลบ ฟืบ ฟืบเรียบร้อยฟืบ ฟืบฟืบฟืบโอเคฟิวฟิวฟิวผ่านมาได้อย่างงดงามนะครับทุกคนตรงนี้เป็นลูกเลื่อนเหรอลูกบอลลูกบอลเล่ ฟืบแล้วก็มีจรวดด้วยนะครับหลบจรวดแล้วก็ไปกันตามทางกันเลยดีกว่ามีอะไรรอเราอยู่ก็ไม่รู้นะครับประตูต่อไปดูจากข้างบนแปลว่าเราน่าจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วล่ะทุกคนเจอเจ้าบิลลี่นะครับบิลลี่จะทำอะไรเราเหรอถือแท็บเล็ตมาเนี่ยแย่งแท็บเล็ตเราไปแน่ๆเลยเราต้องมาเอาแท็บเล็ตคืนนะครับยิงเลยปัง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 เรียบร้อยยิง เรียบร้อยยิงรัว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 นี่เราหลบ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 แล้วยิงหลบแล้วยิงหลบแล้วยิงตึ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 งเพื่อนก็วิ่งอยู่กับที่นะครับทุกคนเราหลบเลยหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาอีกนัดเดียวยิงพร้อมกันนะครับทุกคนสามสองหนึ่งปึ้งเรียบร้อยละฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าบิลลี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับชู ถึงจุดจบแล้วล่ะทุกคนเราได้แท็บเล็ตคืนมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าโอเคทุกคนเราไปกันเลยดีกว่า ไปสู่เส้นชัยอันไกลโพ้นกันเลยนะครับทุกคนยูฮูเจอตัวเรากระโดดโลดเต้นใหญ่เลยล่ะทุกคนใครที่สนุกกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับยูฮู